แหม่มวิชุดาและเจี๊ยบ เชิญยิ้ม เรียกได้ว่าแหม่มวิชุดาเผยเรื่องรักคบแฟนมา10 ปี ประกาศชัดไม่อยากแต่งงาน ไม่คิดมีทายาท โดยเจ้าตัวได้ตอบคำถาม ความสัมพันธ์กับคนรู้ใจยังเหมือนเดิม จริงๆมีแฟนใช่ไหม มีแฟนนะคะ เราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย เราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ สำหรับแฟนคนนี้คบกันมาปีนี้เป็นปีที่10แล้ว แล้วมีแพลนจะแต่งงานมีทายาทไหม เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีแรกแล้ว คือเรา30กว่าแล้วนะคะ เราไม่ชอบงานแต่งงาน ขนาดไปงานแต่ง เรายังไม่ค่อยไปเลย ไม่อยากใส่ชุดสีขาว เพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเอง แต่แฟนอยากแต่งงาน แฟนอยากมีทายาท แต่เราเองที่ไม่ปกติ เราไม่ยอมแต่ง แต่ถ้าจะมีทายาทเอา10 ล้าน เดี๋ยวจะมีให้ เพราะเราต้องเลี้ยงทายาทเอง ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีข้อแม้เยอะ จะมีทำไม ซึ่งเรื่องการแต่งงาน การมีทายาท คือเราคุยกันตั้งแต่ก่อนที่เราคบกันเลย ซึ่งเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราตกลงกันมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันเป็นความตั้งใจของเราเลยที่ว่าจะไม่แต่งงานและไม่มีทายาท แต่สำหรับแฟนคนนี้ที่เขาอยู่กับเราได้ เพราะเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น ทุกวันนี้ที่เก็บตังไว้ก็เพื่อดูแลคุณแม่ ดูแลตัวเองยามแก่ และหลายๆคนสงสัยในความสัมพันธ์ของแหม่มและเจี๊ยบ เชิญยิ้ม ซึ่งแท้จริงแล้ว สถานะของทั้งคู่คือเพื่อนร่วมวงการ เพราะสาวแหม่มมีแฟนหนุ่มแล้ว และหนุ่มเจี๊ยบก็มีภรรยาที่รักกันมามากกว่า 21 ปี แต่หนุ่มเจี๊ยบไม่ค่อยเปิดตัวภรรยาตัวจริง ซึ่งงานนี้ทีมข่าวก็ได้สัมภาษณ์ ถามว่าสวยขนาดนี้ทำไมไม่ยอมออกสื่อ เจี๊ยบ เชิญยิ้ม อยากจะบอกทุกสื่อทุกท่านไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมไปออกรายการ หรืองานคู่กับภรรยาของผมต้องแจ้งล่วงหน้า1 เดือน เพราะเขาเป็นคนเป๊ะมากๆ ทุกอย่างต้องซื้อใหม่หมด เสื้อผ้าหน้าผม ต่างหูต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องใหม่ อะไรที่เคยใส่ออกรายการแล้ว จะไม่ใส่ซ้ำอีก เพราะฉะนั้นต้องบอกล่วงหน้า1 เดือน ขนาดเวลาออกจากบ้านจะไปทานข้าวกัน เขายังเตรียมตัวเป็นวันๆ กว่าจะได้ออกไปทาน เราไม่ต้องเป็นคน plan ในการออกไปทานที่ไหน เขาจะเป็นคนที่วางแผนให้เราทุกอย่างครับ เพราะเขาต้องเตรียมตัวของเขา เราก็แค่ทำตามในส่วนที่เขาเตรียมไว้ให้พอ